แอนอาร์สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเกม Ninja Assault ครับผมเป็นแนว Action RPG IP ดังจากนารูโตะครับ เกมใหม่แต่ภาพคุ้นตาเกิน โอเค งั้นเราไปดูกันว่าตัวเกมมีระบบอะไรบ้างครับ หลังจากเข้าเกมครับเราจะเห็นระบบโอ้แบบ UI เพียบครับผม โอเค แต่ว่าเรามาแนะนำการตั้งค่าของเกมก่อนกดที่มุมซ้ายมือบนครับ ก็จะมี System Setting เนาะก็คือสามารถตั้งค่าต่างๆได้ครับ ก็จะเป็นเลือกกราฟิก ปิดเสียงเปิดเสียงครับ แล้วก็ตั้ง noti นะหรือว่าแจ้งเตือน แล้วภาษาก็มีภาษาไทยนะครับผม แล้วก็ยังสามารถ change อวตารหรือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ครับ ก็สามารถเลือกตามที่ชอบได้เลยครับผม เดี๋ยวผมลองกดเปลี่ยนให้ดูครับ เป็นตัวไหนดีเนาะ นี่ครับ เปลี่ยนเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม โอเค งั้นเราไปดูระบบแรกเลยก็คือการต่อสู้ครับ ไปที่ Adventure หรือผจญภัยครับ ตัวละครเนี่ยก็จะกดไปอัตโนมัติครับ กดที่ Adventure ตรงนี้เลย ตัวเกมเนี่ยจะไม่ได้เป็น Open World แบบว่าเดินไปมั่วซั่วครับ จะเป็นด่านจุดๆเนาะ เราจะกดเข้าไปก็จะมีเป็นด่านๆไปครับผม ซึ่งด่านที่ผ่านแล้วเราสามารถกด rest ได้ครับ เพื่อเก็บค่าประสบการณ์นะ นี่เดี๋ยวผมไปดูครับ เราจะกดเสร็จก็จะได้พวกของต่างๆนะ ก็จะเป็นทรัพยากรต่างๆทั่วไปครับ แล้วก็เลเวลของตัวละคร26นะ ก็จะขึ้น เราสามารถ reset ได้ 2 ครั้งต่อวันครับ สำหรับด่านใหม่เนี่ย ก็จะมีค่าพลังเห็นไหมครับ ค่าพลังณตอนนี้ของผมอยู่ที่ 70,000 แนะนำก็คืออยู่ที่ 28,000 เท่ากับว่าอันนี้ผมผ่านช่วยแล้ว วิธีการเล่นก็กดที่ Challenge ได้เลยครับผม หลังจาก Challenge เนี่ยตัวเกมก็จะมีแบบเป็น manual ครับ แล้วก็ semi auto แล้วก็ auto แบบ full auto เนาะ เวลาปรับเป็น semi auto ก็แบบนะครับกด skill เองนะ หรือปรับเป็นแบบ manual ก็อย่างนี้ครับผม ซึ่งก็จะเร่งความเร็วของเกมได้นะครับ เป็น 1 เป็นคูณ2เนาะ แล้วแต่ความชอบเลย หรือปรับเป็น auto semi auto ก็ได้ครับ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมาจาก จะเรียกว่าอะไรเนื้อเรื่องของเกมก็มาจากมังงะหรือว่าแอนิเมชันแหละครับ แต่ว่าจะมีการแทรกตัวละครพิเศษ ก็กดใช้ skill เนาะไม่ได้มีความซับซ้อนแล้วก็สามารถใช้ skill ของคู่หูได้ครับผม เราต้องปลดล็อกถึงจะมี skill เนาะ เดี๋ยวจะไปแนะนำอีกทีตอนในช่วงตัวละครครับสำหรับระบบการต่อสู้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะเล่นเองเนาะเราก็กดได้เลย ถ้าเราเจอบอสที่เก่งๆก็แนะนำให้เล่นเองครับ เพราะว่า AI เกมนี้อาจจะไม่สามารถผ่านบอสได้ถึงมีพลังเกินค่าแนะนำก็เถอะ ก็อาจจะแนะนำให้เล่นเองก็ได้ครับ โอเค อันนี้ก็คือวิธีการต่อสู้ของเกมนี้ครับ โดยปกติแล้วระบบการต่อสู้เนี่ยเป็นพื้นฐานของทุกเกมเนาะ ก็เล่นเหมือนกันเลย ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรครับผม นี่อันนี้ผมก็ติ๊กไปก็คือพูดง่ายถ้าเราไม่ได้กดอะไรเนี่ยก็สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆครับ เวลากด semi auto เห็นไหมครับหรือว่า auto เนี่ยก็จะเปลี่ยนเนาะ แล้วก็มีหน้าที่กด skill ครับ ด่านเดิมก็จะมี full auto ให้ด้วยนะครับผม ใช้ skill ของตัวละครที่เอามานะ ผมเอาคาเงะของ เมืองน้ำมา กับคิ้วหนามผมลืมชื่อซะงั้น โอเค ตัวละครหลักของเราก็จะมีตอนแรกก็จะมีแค่นารูโตะครับก็จะเปลี่ยนตัวละครได้นะ มีท่าจิ้มตูดครับผม อาจือสวรรค์ลำไรแล้วก็ คาถาที่นารูโตะถนัดที่สุดก็คือพวกแยกเงาครับ ก็ based on มาจากตัวมังงะหรือแอนิเมชันเลย เสียงเพลงนี้ก็ถือว่าดีครับผมคิดว่าตัวเกมเนี่ย เล่นได้ง่ายดีแล้วก็เพลินๆครับสำหรับแฟนนารูโตะนี่ก็เล่นได้เพลินอยู่ skill เลยครับผม โอเคครับสำหรับด่านการเล่นก็จะอยู่ประมาณนี้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆของตัวเกมนะครับ โดยปกติแล้วเราผ่านด่านเนี่ยเราก็จะได้รางวัลนะก็สามารถกดได้เลยครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู ระบบอื่นๆของตัวเกม Ninja Assault กันครับผม ระบบอื่นของตัวเกมเนี่ยจริงๆตัวเกมจะดำเนินไปด้วย Main Quest ครับแล้วก็จะมีพวก Sub Quest หรือว่า Side Quest ต่างๆหรือว่า Daily Quest เนอะเพื่อเก็บค่าประสบการณ์ยิ่งตัวละครเลเวลสูงครับแล้วก็จะสามารถอัพตัวละคร partner หรือคู่หูเราได้สูงเนาะ เราได้มีกล่องไหมก็กดรับได้เลยครับ quest ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักเรื่อยๆครับ โอเคงั้นเรามาดู สำหรับระบบข้างบนเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อธิบายครับแต่ว่าสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือถ้ามีจุดแดงกดเข้าไปได้เลยครับแปลว่ามีการแจก แล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับกดไปรับเนาะเห็นไหมครับ พูดง่ายๆคือถ้าเรามีจุดแดงขึ้นมาเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยครับก็คือจะเป็นเหมือนกับ mission หรือ achievement หรือว่าของแจกของตัวเกมซึ่งค่อนข้างเยอะเลยครับก็สามารถกดซ่อนได้นะครับถ้าเกิดมันรกตาเนาะ อ่ะงั้นเรามาดูระบบมอก่อนก็คือจะมี ranking friend ก็คือเพื่อนครับผมแนะนำให้เก็บเพื่อนไว้เพราะเพื่อนเกมนี้จะสามารถ เหมือนเราสามารถส่งรางวัลให้เพื่อนแล้วเพื่อนส่งให้เราได้ครับผมแล้วเราก็เอารางวัลนะมาสุ่มกาชาได้เหมือนกันก็แนะนำว่าให้กดรับเพื่อนให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เลยครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้รางวัลจากการรับเพื่อนเนาะ เมลก็เป็นระบบของเกมครับ ก็จะมีการส่งของรางวัลมาให้ครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบของตัวสัตว์ขี่ครับผม แล้วก็สามารถกด ตรงนี้ได้เลย นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีน้อง หมาแป๊บนึงนะ ผมจำชื่อหมาไม่ได้ อากามารุครับ ไว้ขี่นะก็จะเพิ่ม status ของเราก็แนะนำให้ทำไว้ครับผม ตรงนี้ก็แกลเลอรี่ก็คือจะเป็นตัวละครทุกธาตุนะของ เกมนารูโตะหรือว่าเกม Ninja Assault เนาะก็มีธาตุลมสายฟ้าดินน้ำ แล้วก็จะมีธาตุจะเรียกว่าอะไรดี ธาตุพิเศษแล้วกันเนาะ เห็นไหมครับ สมมติถ้าเรามีจุดสีแดงขึ้นเนี่ยก็แนะนำให้กดเข้าไปจนจะเป็น activate เพื่อเพิ่มค่า status ครับเห็นไหมครับ ก็แนะนำให้กดได้เลยครับสำหรับแกลเลอรี่ตรงนี้ Assist ก็คือระบบช่วยเหลือครับ จริงๆ ให้เข้าใจง่ายเลยคือจะเป็นระบบธาตุและเราวางตัวละครไว้ครับ ก็แนะนำให้วางตัวละครที่เก่งสุดในธาตุนั้นๆครับ เราก็จะได้ status หรือว่าค่าพลังงานเพิ่มฟรีๆครับผม ส่วนอันนี้ผมยังไม่เปิดนะครับพอเลเวล40 เนาะ งั้นเรามาดูระบบอื่นๆของตัวเกมครับ จะเป็นด้านล่างระบบทั้งหมดนะ กลุ่มหรือว่ากลุ่มครับ ก็คือจริงๆให้พูดเข้าใจง่ายคือระบบ clan แหละครับ เราก็จะสามารถเข้าไปแล้วก็ดู member ต่างๆ ก็แนะนำให้เข้ามากดบริจาคเพื่อรับ เขาเรียกว่าอะไร รับพวกทรัพยากรต่างๆครับ ก็จะมีระบบของ Cross Server Group Setting Group Shop นะครับ ก็คือกลุ่มต่างๆ Building ครับผม ก็แนะนำให้ทำกิจกรรมพวกนี้ครับ ค่อนข้างง่ายครับผม ไม่ได้มีความซับซ้อน เพื่อสร้าง community ของตัวเกมนะ Summon ก็คือกาชาครับผม ก็กดได้เลย ผม ตัวเกมเนี่ยก็จะสุ่มมีทั้ง 2 ดาว 3 ดาว แล้วก็สูงสุดคือ 4 ดาว แล้วก็รออัพ อันนี้ก็คือแอนิเมชันของการสุ่มกาชาเขาเนาะ สีม่วง สีม่วง สีทอง ผมได้สีทอง1ตัวละ แล้วกด ขอ skip เลย
あらら、もう少し手加減した方が良かったかな。
ได้เพื่อนซาสึเกะ โฮสกิ3 ดาวครับผม โอเค เอากดผิด นี่ครับ แล้วก็กด confirm หรือว่ากด skip animation ไปเลยก็ได้ครับ จะได้ไวเนาะ ถ้าเราไม่อยากดูกดปุ๊บ มันก็จะเร็ว เห็นไหมครับ ก็จะมีทั้งตัวละครใหม่ ทั้งเสกตัวละครครับ เสกตัวละครครบเนี่ย แล้วก็จะสามารถร่วมเสกตัวละครได้เนาะ โอเค สำหรับระบบกาชาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ จริงๆกาชาก็จะมีกาชาจากเพื่อนเห็นไหมครับ แล้วก็กาชาจากเกียร์เนาะ พูดง่ายๆอย่างที่ผมบอกก็คือแนะนำให้มีเพื่อนให้เยอะครับ แล้วก็จะได้กาชาสุ่มจาก point หรือว่าคะแนนของเพื่อนที่ให้เนอะสำหรับ summon ก็จะอยู่ประมาณนี้ line up คือจัดทีมต่อสู้ครับผม ซึ่งจะเปิดตามเลเวลเนอะ28 เปิด 3 ตัว 35 เปิด 4 ตัว แล้วก็จะสามารถจัดทีมได้ทั้งหมด 3 ทีมเห็นไหมครับ formation ทั้งหมด 3 เนาะ วิธีการง่ายๆสุดๆเลยคือกดที่ deploy all ครับ เห็นไหมครับเขาก็จะจัดทีมที่เก่งที่สุดณตอนนั้นครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบตัวนี้ ผมเลยเอาตัวของ คางเงะธาตุน้ำมาแทนครับ สำหรับร้านก็ประมาณนี้ วอซอก็ยังไม่เปิดนะครับผม เป็น Boost Your Power จริงๆก็เป็นกิจเขาเรียกว่าอะไร เป็นระบบที่ช่วย boost พลังของ Power เราครับผม partner ครับผม partner ระบบนี้จะเยอะนิดนึง partner เนี่ยก็จะเป็นตัวละครคู่หูที่เราจัดทีมครับ
お眠りなさい。永遠。
ก็จะมีการ Star Up เนอะเมื่อได้ตัวละครหรือว่าเสกตัวละครซ้ำ120 เห็นไหมครับ นี่ตัวไหนที่ Star
これにて襲撃だ。
Up ได้แล้วกดได้เลยครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ก็จะเพิ่มความสามารถของตัวละครแหละครับผม ก็แนะนำว่าถ้าเล่นจริงจังเนี่ยก็ให้เอาตัวละครที่เราสามารถ
これにて襲撃だ。
Star Up ได้เยอะๆลงครับ เพราะว่าเขาจะมีค่า power หรือว่าค่า CP เนี่ยเก่งกว่าตัวละครที่ยังไม่ Star Up เนาะ
これでや っと一息つけるぜ。
โอเค งั้นเรามาดูตรงนี้ครับผม
これでも水影を名乗る者。
ก็คือการอัปเกรดนะอัปเกรดตัวละคร
そう簡単には屈しません。
ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลครับ ซึ่งเลเวลตัวละครเนี่ยจะอัพได้ไม่เกินเลเวลของ ID เราเนาะ ก็ activate ได้เลยครับ Rank up ก็สามารถกดได้เลย พูดง่ายๆคือทุกอย่างที่เราอัพตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม status หรือเพิ่ม ค่าพลังครับผม ก็สามารถกดเข้ามาอัพตรงนี้ได้เลยครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนนะสำหรับเลเวลตัวละครจะอยู่ตรงนี้ครับ 26 เห็นไหมครับ ตัวละครของ partner เราก็จะอัพได้สูงสุดแค่ 26
これでも水影を名乗
โอเค งั้นมาดูฮีโร่ครับผม ฮีโร่ก็คือตัวละครหลักที่เราใช้ครับ ตอนนี้ตัวละครหลักของผมจะเป็นนารูโตะนะ
最強だってばよ。
ก็จะมี Star Up เหมือนกัน แล้วก็จะมี การปรับ เห็นไหมครับ บวก ก็บวกได้เลยครับ ก็คือใส่เนาะ เหมือนหินสร้อยคอครับ แล้วก็จะมี เรียกว่าอะไรเดียตัวเกมก็คือเป็นการอัปเกรดครับ สมมติถ้าเราดู rank up ได้แล้วก็กดอัพ ตัวละครครับสำหรับตัวฮีโร่ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนครับผม มาเจอที่กระเป๋า กระเป๋าก็คือของที่เรามีทั้งหมดครับ ผมแนะนำให้กดดูตรง Equip All ได้เลยครับ มันจะใส่ของที่ดีที่สุดณตอนนั้นครับผม แล้วก็กด Quick Upgrade ก็จะอัปเกรดให้ทุกอย่างครับ สำหรับช่องนี้ก็จะเป็นช่องอาวุธที่เราไม่ได้ใช้นะ เราสามารถกด Recycle ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดติ๊กให้หมด เพื่อย่อยนะ พูดง่ายๆของที่ไม่ดีเราก็ย่อยทิ้งครับ ตอนย่อยเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้ของดีกว่าเดิมนะ แล้วก็กดได้เลยครับ แล้วก็ตีบวกเหมือนเดิม ตีบวกใช้เงินนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วพวกนี้เราไม่ได้ใช้ปุ๊บ เราก็เหมือนเดิมครับย่อย มีโอกาสได้ชิ้นส่วน เห็นไหมครับ ชิ้นส่วนแล้วก็เงินต่างๆ แล้วก็ของใหม่ พูดง่ายๆ ถ้าเราเจออาวุธที่ไม่ใช้ แนะนำให้ย่อยได้เลยครับผม อันนี้จะเป็นของที่เรามีอยู่ครับผม ก็คืออยู่ในกระเป๋าเลยของใช้พวกเพิ่ม EXP นะ แล้วก็กดได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเสกต่างๆ เวลาครบเนี่ย ก็จะสามารถ อัพ 50 ชิ้น 70 ชิ้น 100 ชิ้น ก็จะสามารถรวมเป็นชิ้นอุปกรณ์ เป็นเกียร์ของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นของอย่างอื่น นี่ Material เนี่ยก็คือพวกไอเทมต่างๆครับที่เราใช้พวก potion พวกอะไรเนาะ จริงๆก็จะเป็นพวกอัปเกรดของพวก partner เนี่ยแหละครับ สำหรับระบบกระเป๋าก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม งั้นเรามาดูระบบสองระบบสุดท้ายครับ X Server Team Up เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับ Launch Ninja Incoming ก็คือเป็นเหมือนการ create แล้วก็ไป cross กับเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับผมExperience ก็คือ ผู้ที่เข้าใจง่ายคือดันฟาร์มทรัพยากรครับผมก็จะมีฟาร์มเงินฟาร์มเพชรฟาร์มหนังสือเห็นไหมครับตามรูปเลย ครับผม5ครั้งต่อวัน2ครั้งต่อวัน F10 ก็คือครั้งละ1ครั้งต่อวัน5ครั้งแล้วก็สามารถกดเข้ามาฟาร์มได้เลยวิธีการเล่นก็เหมือนกับการต่อสู้ทั่วไปครับ Tail Beast Training ก็คือ ฟาร์มพวกสัตว์หางเนาะแล้วก็อัพจริงๆระบบการต่อสู้ก็จะเป็นการต่อสู้เหมือน Adventure ครับผมไม่ได้มีความซับซ้อนอันนี้ผมอาจจะไม่ได้กดให้ดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ สำหรับระบบเกมก็จะอยู่รวมๆประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้นำอย่างที่บอกก็คือ ก็ถ้ามีจุดแดงขึ้นก็กดเข้าไปเลยครับจะเป็นการแจกรางวัลหรือว่าให้ทำ mission ตามนั้นๆครับตามเงื่อนไขเช่นเก็บเลเวลเกิน50หรือผ่านด่านนี้นี่ก็จะได้ของครับไม่ได้มีความซับซ้อนอารมณ์ก็คล้ายๆกับ Quake ตรงนี้ครับผมแต่ว่าจะเป็นแค่กิจกรรมณช่วงเวลานั้นๆครับผม งั้นเรามา recap ตัวเกม Ninja Assault กันครับตัวเกมเนี่ยมาจากอนิเมะหรือว่ามังงะชื่อดังจาก IP ของนารูโตะเนาะสามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็เป็นเกมใหม่แต่ว่าภาพอาจจะคุ้นตาหลายๆคนครับผมเพราะว่าเกมนี้ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วเนาะสำหรับแฟนนารูโตะผมคิดว่าน่าลองเล่นครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่แฟนนารูโตะเนี่ยอาจจะรู้สึกเฉยๆเกมนี้ครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกโดดเด่นเนาะแต่ผมคิดว่าการต่อสู้หรือว่าจังหวะเพลงเนี่ยมันทำให้เราคิดถึงแอนิเมชันหรือว่าอ่านมังงะในสมัยเด็กๆได้ถ้าชอบไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ